เหี้ยเสียงระเบิดมันกู้ระเบิดอะไรเหี้ย
โคตรตื่นเต้นเลยนะ
เฮ้ย
แบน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 
เฮ้ยเราเรามาแดนเรามาดันเรามาดัน
แบนไอ้แบนแบนเหี้ยนี่ก่อนเลยแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเหมือนธงเหมือนในธงเลยว่ะ
โอ้ยแบนเหี้ยนี่ก่อนแบนเหี้ยนี่ก่อน
นานไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแลบแบนทิ้งไปเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแลบไม่มี
เออพี่แบนแซนดี้ชอแซนดี้ชอแซนดี้ชอ
เซนดี้ชอที่ที่คุณเคยว่ะ
ไอ้เหี้ยอย่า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 เก็บธงนะ
ที่ถิ่นในเวสนะไอ้สัตว์
ที่สอง
เซนดี้ชอเนี่ย
ที่สองไอ้เหี้ยแลบอ่ะ
เวทชอบจัดเลยตรงนั้น
เออ
แบบการโซ่
อะไรอันนั้นมันข้างบนเมืองบนนี่นี่นี่กูไม่ชอบไอ้เหี้ยนี่แบนทิ้งก่อน
พีเคด้วยพี่พีเคพีเค
เฮ้ย
ไม่ชอบแลบกักศพที่สุดเลย
เฮ้ยแต่ธนาคารใหญ่กูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ถ้าเรือล่างแล้วถ้าเรือล่าง
เอาเหี้ยแบนเยอะจังอ่ะ
ไม่ขับ
อ๋อนี่
เฮ้ยแบนจริงแบบวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าลืมเอารถเข้าอย่าลืมเอารถเข้าเข้าสล็อตด้วยนะรถอะ
ไอ้เหี้ยแลบนี่แหละ
แบนจนเหลือแบบท้ายเลยเหรอ
เหี้ยแหลบศพ
จริงเหรอเอาสล็อตจริงจริงเหรอ
พี่แบนดรอปใช่ไหมพี่
โอ้ยอยู่เชี่ยแบนเยอะ
ท่าเรือล่างท่าเรือล่างพี่
เดี๋ยวพี่ต้องตะโกนแล้วได้ดอกได้ดอก
อะไรวะ
ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายล่างซ้ายล่าง
เมืองบนไหมเมืองบนไหม
ใครแต่ท้องบอกนะท้องบอกเลยยิงให้
ไอ้เหี้ยหลายแบบ
เออไอ้เหี้ยนี่แบนแบนจะเหลืออันเดียวเลยปะเนี่ย
เฮ้ยแต่ไม่มีอุโมงค์แสดงว่าไม่มีอุโมงค์ไม่มีอุโมงค์เว้ย
ไม่ต่อต่อ
ไอ้นี่แบนของแบนของอันนี้คืออะไรอ่ะ
แบนของ
ของแบนของเฟสต่อไปแบนของ
อ๋อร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 อเดี๋ยวมันขึ้นมา
มีของไรแบนบ้าง
มีอะไรแบนบ้างนะ
ร้านนี้ดีกว่า
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นเรื่องแล้วเปิดเปิดภาพด่วนเลยเปิดภาพด่วนเลย
ชุบออชุบออผมมีผมมีภาพผมมีภาพ
ขึ้นไม่ค่อยดีเอานี่ไง
ในปืนนี่
เปิดบอกหน่อยครับเปิดบอก
นี่ไอชุบออชุบออชุบออสิบแบนทิ้งก่อนแบนทิ้งก่อน
อ้าวพี่ไม่ไม่ลองใช้อ่ะพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยเกมหน้าไง เราลองลองได้เราก็แบนไอ้นี่ก่อน
แบนปืน
เนี่ยผมสงสัยว่าคืออะไร
แป๊บนึงนะ damage อะ damage แบนทิ้งก่อน
ห้ามยืน
ห้ามอุ้มศพขึ้นหรือเปล่า
เอาโกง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 แบนไปก่อน
ขวาล่างมันคืออะไรวะน่าสงสัย
เหมือนอุ้มศพเลย
ขวาล่างเหรอ
อันนี้อะไรเนี่ยแบนอาวุธ
เรารู้ได้ไงว่าไหนหลุดบ้างอะ
มองไม่เห็นเลือด
อันนี้อันนี้ไอ้นี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อะไรอ่ะ
โอ้เก่งกันจริงๆไอ้เหี้ย
เลือกเหรอ
อันนี้ไม่
แบนแบนแบน
อันนี้แบนพี่
ไม่อันนี้เลือก
ไออันนี้มันเป็น item
แบนเหรอ
item debuff พี่
อ๋อ debuff
มันจะมีมี item buff กับ item debuff
อุ้ยนี่เหรอ มันมันนี่
อันที่สองแบนมองไม่เห็นเลือดพี่แบนมองไม่เห็นเลือด
ไวไฟ
แบนไปแล้วกูแบน
อันนี้เรื่องอาวุธเรื่องอาวุธนะเรื่องอาวุธตัวเองนะ
ตาไฟตาไฟ
เฮ้ยค่อยๆหยิบนะมันไม่ต้องรีบหยิบ
โอ้เหี้ยมันมี buff ปิด ยู ไอ ด้วยเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยของตัวเองนะเรื่องของตัวเองโอ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เลือกโอ้โหแล้วเหี้ยอะไรหลุดมาบ้างวะ
เอามีดหมดไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นอะไร
เอานึงนะนี่อะไรเนี่ย
ไม้มันเยอะป่ะไม้มันเยอะกว่า
ผมว่าสนับ
อะดรีนาลีนคือใคร
ต้องหยิบอะไรเนี่ย
ไอเบรก
มันสิบนะไม่ไม้มันสตาร์ท
มีไอเบรก
มามาเดี๋ยวพี่หยิบมาเอง
item item เลยมันนะ
ไม่กูยังจำไม่ได้เลย อันนี้คือล็อก
พี่เหล็กบาย
ล็อกบอดี้แบ็คล็อกห้ามห้ามย้ายศพ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร
ไม่เลยทำไมกลายเป็นไม้อ่ะ
เก็บแล้วทำให้มันมองไม่เห็นว่าไอเบรกอ่ะใช่ใช่ใช่
เออไม่ไม่ไม่พี่ห้ามห้ามเที่ยวห้ามห้ามไอ้นี่มาเว้ยโอ้โหไม่เว้ยมึงต้องไปจับไอคอนแล้วไอ้สัตว์
ไม่มีดหมดพี่เป๊
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหี้ย
สรุปไม้มันได้
ไม่รู้
ไม้หกไม้หก
ไม้สิบ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
มันไม่มันได้เล่นไม้แค่หกไง
มันตกไม่ได้นะ
ไอ้เพื่อนตายเพื่อนตายดูศพหน่อยดูเพื่อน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 หน่อยดู
กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วดึงเพื่อนชุบดิ
ไม่ได้
ตาย
พี่เอาเหี้ย
อ๋อเหี้ย
ไม่ได้วะมึงนะ
กูต ตายกูตายกูตายกูตายดึงเพื่อนชุบดิดึงเพื่อนชุบดิ
อาวุธอยู่ไหนวะเนี่ยอันไหนวะ
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนก่อนมึงชุบเพื่อนก่อน
อาวุธคืออะไร
อ๋อบอกตำแหน่งเพื่อนไงบอกตำแหน่งเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเราตายเยอะต้องทะลุต้องทะลุ
ไกล
อาวุธคืออะไรอ่ะ
ไกลเลยดึงออกมาได้ป่ะ
บอกตำแหน่งเพื่อนเหรอ
เออพี่มีอาวุธเหมือนกันอาวุธ
บอสมึงเฮ้ย
เพื่อนก่อนมึงชุบเพื่อนก่อนดิ
เหรอต้องหยิบอันไหนอ่ะกูหยิบแล้วนะ
ไม่อาวุธให้มันมีให้เริ่มตั้งแต่ตอนแรกไง
เลือกเลือกเลือก
นมไม่นมมากูได้นม
พี่ต้องใช้ dagger
พี่เอามีดใส่สล็อตดิพี่
กูเอาแล้วไอ้เหี้ยพอปักแล้วมันหายได้ป่ะไอ้โล
ไม่ได้พี่
เฮ้ยมันมันยุมันหยิบเราได้เหรอวะ
ใช้บัฟหน่อยใช้บัฟหน่อย
ตายแล้วต้องเป็นเอ็มไนน์ป่ะพี่
ต้องเป็น
ใช้บัฟใช้ใช้บัฟใช้บัฟหน่อยเอ้ย
ใช้บัฟหน่อย
ใช้บัฟหน่อย
ใช้ของหน่อย
ตัวเร็วป่ะเร็วมาไม่ไปเร็วเร็วไป
ได้ยังได้ยัง
เพื่อนจะตายหมดแล้วเพื่อนจะตายหมดแล้ว
ได้แล้วเออได้นานแล้ว
เหลืออยู่เหลืออยู่ใช้บัฟหน่อย
จะหมดแล้วนะ
เปิดมาโดนเพื่อนตีไอ้
โอ้ยเหี้ยปวดหัว
ตายตายมันจะตายแล้ว
อะไรวะไอ้เหี้ย
จับให้พี่ผมจับให้
อ๋อมันขึ้นเป็นสกอร์ข้างบนเลยนี่หว่า
พี่เออผมไป
เนี่ย debuff ขึ้นเนี่ยขวา
ดีนะแม่ผมดีนะ
ไม่รู้คืออะไรลูกคน
เฮ้ยมีคน
หมดแล้ว
บ้านหลังบ้านหลังบ้าน
อะไร
ตีเขาให้หมดก่อนค่อยรี
เฮ้ยมึงกดอะไรใช้ไปบ้างอ่ะแก
ผมผมกดก่อน
เฮ้ยกดอะไรอ่ะ
ยาได้ยาได้ยาได้
ยาอะไรวะ
คืออะไรวะ
คืออะไร
คืออะไรวะ
โอ้ยลูกเหยิงจัดกูบอก
ไม่พี่มันยังใช้ของในช่องกระเป๋าได้อยู่เลยนะ
ไม่พี่มันเปิดกระเป๋าได้เพราะมันได้ใช้ได้พี่
เอาแล้วยามาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งไวเปล่าวะ
เลนสิตคือเหี้ยอะไรวะ
วิ่งไว
ยาวิ่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่คือยาวิ่ง
อะไรวะแม่งอย่างงงเลยไอ้เหี้ย
ชนะชนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ปวดหัววะ
แต่เราชนะ
เราชนะใช่เราชนะ
ไอ้เหี้ยกูแชมป์
เขากลับกลับมาแข่งแบบไม่มี
แม่ง
item ได้ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จะคนงงอ่ะ
เฮ้ยแต่น่าจะมันน่าจะมันน่าจะมัน
แต่ว่าต้องต้องจัดอาวุธใหม่นะพี่
ไม่เห็น item แดงๆป่ะ
เดี๋ยวเพิ่งนะเนี่ยมันอย่างละสิบหมดเลย
มีด
โอ้
มีดหกไม้สิบ
ไม่มันอย่างละสิบหมดเลย
ใช่เหรอ
มีอันไหนที่ถึกๆป่ะพี่แบบ
มันก็หยิบอาวุธตัวเองดิมันยากยังไงวะ
คืออะไรอ่ะ
เออ
เออก็หยิบอาวุธเลยพี่
มันไม่พอมันไม่พอมีดมันมีแค่สิบเล่ม
เอาพี่หยิบไอ้นี่ก่อน
ตรงไอ้แฟงอ่ะเพิ่ม
ไม้แม่งเลย
ไม่อะดรีนาลีนเนี่ยต้องให้ไม้เว้ยพวกนี้ต้องให้ไม้เว้ยเนี่ยไอ้ลิจิสิตกับไอ้เนี่ย
มันใช้แล้วมันได้ทั้งทีมเปล่าพี่
อันนี้รีเจนอันนี้ยายาฮิว
อะไรเนี่ย
ยาวิ่งไวเนี่ย
ต้องใช้
ไหนไหนยาวิ่งไวพี่
นี่นี่ไอ้ขวาขวาขวาเออซ้ายเนี่ยเนี่ยใช่
เฮ้ยอันนี้คือลด damage ของฝั่งตรงข้ามเหรอ debuff อะ
ตาบอดตาบอดตามต่าง
debuff damage
แล้วนี่คืออะไรนี่คืออะไรอันนี้คืออะไร
ตีเลือดไหลพี่ตีเลือดไหลตีเลือดไหลป่ะ
อ๋อเลือดไหลอันนี้เลือดไหล
แล้วโซลิปเปอร์อะไรนี่
เลือดไหล
เฮ้ย
ใช่บัฟ
ไอ้เหี้ยกูมีออร่าไอ้เหี้ย
ฟังนะ
เฮ้ยวิ่งอย่างไวเลยเฮียวิ่งไวจัดเลย
เลยพี่ปั๊บแล้วพี่ปั๊บพี่ปั๊บยาเลือดไหล
โอ้กูโดนเพื่อนตีตายอีกแล้ว
เอาเฮียแล้วกูคว้ากูไม่ได้นี่เป็นไรเนี่ยกูตีป้าตาสองรอบแล้ว
เฮ้ย
หรอพี่ผมคว้าอาวุธไม่ได้เป็นไรวะ
จะไม่อุ้มศพน้องงงป่ะ
damage กูลดลง
เอ้าไอ้เหี้ยกูคว้าอาวุธไม่ได้ไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่เนื้อจับไม้มา
สวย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 
ไอ้อาวุธกูคว้าไม่ได้เป็นไรวะ
บนหัวพวกน้อง
เราสีแดงหรือสี
damage ลดลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่
เฮ้ยไอ้กูตาย
ไอ้ตรงกลับมาแล้ว
เขากดเขากดเขากดเฮ้ยต้องฮารุนะต้องฮารุนะ
เอาแล้วอุ้มเขาไม่ได้เหรอ
เฮียกูอย่างเอ็มบัปเป้
เฮ้ยเท่ากันทุกคนเท่ากันทุกคนเท่ากัน
ตักไม้หน่อยนี่ไม้นะ
ไอ้ต้องอุ้มต้องอุ้มต้องอุ้ม
ตายเหรอ
โอ้ย
เหี้ยมองไม่เห็นเนี่ย
ไม่เห็นเลยบอกอะไรเนี่ยไอ้ตัดใครใช้วะ
เฮ้ยมองไม่เห็นตาย
มึงมองเส้นแดงๆเพื่อนดิมึงเห็นเพื่อนได้
เห็นเส้นเราเห็นเส้น
เท่ว่ะไอ้สัตว์
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยต้องดันไปเฮียแต่มองไม่เห็นคุยเลยเลย
ตายเอ้ย
มอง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 จากเส้นมองจากเส้นแดง
อ๋อเฮ้ยคนละเยอะคนละเยอะเฮ้ยวิ่งได้วิ่งได้
โอ้กูตายมองไม่เห็น
ชุบเลยชุบเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นเส้นเลือดเหี้ยหลอดเลือดหายไอ้สัตว์
อะไรไม่รู้ไม่เห็นเลยตายตาย
กูไม่เห็นเลยเลย
เฮ้ยมันนานขนาดนี้เลยเหรอปลายอ่ะ
เออเฮียเท่ว่ะดีนะดีนะบายอ่ะ
จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะไอ้ไอ้ปิด
อันนี้ดีมากเลยนะจำไว้นะ
ไป
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้ยแต่วิ่งไวโคตรดีเลยว่ะ
รออะไรพี่ใช้ไม่อยู่ยาวเลย
เออวิ่งไวโคตรดีเลย
ปิดตาจัมโบ้
เลยใช่ไหม
ปิดตามหาอุดปิดตาจัมโบ้
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
โอ้แต่ไอ้เหี้ยปิดตา
ไอ้เหี้ยมันปิดตานานจังวะ
ฮัลโหลไอ้เหี้ยหมอกที่ไหนวะ
แต่มันก็เห็นเส้นแดงมันเห็นเส้นแดง
ใช่
ไอ้เหี้ยหมอกลงไอ้เหี้ย
ว่าไอ้เหี้ย
ไว้กูอยู่อยู่เชียงใหม่ปะวะ
มึงดู buff ทางขวา มันจะมีอยู่เห็นปะมึงเห็น buff ทางขวาปะ
แบบพักแป๊บนึงได้ปะกูอยากดูของอ่ะจด
บอกเขาได้
ของไว้อ่ะ
บอกเขาได้พี่
เออบอกบอกเขาดิ
พูดบอกเขาเลยก็ได้
เอ้ยผมผมเอ้า
ไม่เป็นไรเขาหมดพอดีพี่เขาหมดพอดี
ผมพิมพ์บอกน้องมันให้พี่
ไม่เดี๋ยวครบสองวินมันต้องรีห้องป่ะ
จดไว้ก่อน
ไม่ต้องรีนะ
ดูดูโลโก้ไว้ก่อนจะได้
มันจะเปลี่ยน map ไหม
อย่าเพิ่งไป
เออสองวินเปลี่ยน map แล้ว
น่าจะเปลี่ยน map นะ
โอ้ยแม่ง
เพราะสลับฝั่งอะ
เยอะสัตว์เลยเนี่ยแข่งแบบเนี้ย
เอ้ยผมบอกนะพี่ผมบอกนะเราไม่ต้องตีนะ
ชนะ map แล้วเราชนะ map แล้ว
เอางี้ขอคนนึงเปิดเปิดเปิด
yes yes
นี่ไงเราชนะ map แล้ว
นี่ไงไม่
สุพัฒน์
โอ้ยเฮียแม่งขึ้นโชว์ด้วยโอ้โห
โหแล้วดูซ้ายบน
โดนโดนพี่เป๊ปตีสองตาติดเลย
เฮ้ยเท่ว่ะ
จังวะ
เฮีย
โดนเพื่อนตี
ถ้ามึงเก่งแบบพี่แฟนนะ
เองปะ
ไม่เป็นไรพี่ผมไม่กด
โอ้ยแต่ไอ้ไอ้เหี้ยวิ่งไวโคตรโกงอ่ะ
ผมเองผมเองพี่
กูยังสูดอยู่เลยกูไม่ได้ฆ่า
ผมผมเองนะ
มันกดไหนต่อพี่อ๋อต้องกดใหม่เลย
ใหม่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยของเอามาแป๊บนึงนะกูเปิดเปิด
ตัวแคปได้ไหมพี่
รูปนั้นมันดูไม่ได้ภาพไม่เหมือนกัน
เออใช่ของของในเกมไม่เหมือนกันเว้ยโลโก้อะบางอันที่ไม่เหมือนอยู่เฮ้ยเหมือนนะเหมือนนะเหมือนนะ
ไม่รูปตอนเราดาร์ฟไง
เหมือนหลายอันอยู่
กดเลยครับไม่กดวะ
มามาลองกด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 
แล้วรูปโล่คืออะไรนี่
ไอ้เหี้ยมันต้องจำด้วยนี่หว่าว่าเหี้ยอะไรหลุด
ไออันที่มันเป็นโล่โล่กับยาพี่โล่กับยาพอกดใช้ปุ๊บมันจะเพิ่มเลือดเพิ่มเกราะให้เราไม่ต้องกดแบบยาไอ้ลดเรื่อยๆคือฝั่งตรงข้ามอ่ะมีดมีด damage มีดจะถูกลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่คือ
ไม่แล้วอาวุธยังไงไม่ได้เหี้ยอาวุธกลายเป็นมีไม้สิบอันเจ็ด
เออก็เหมือน
ไม่เราเลือกแค่หกไงเขาเซตไว้ผิด
เอาไงพี่
ใช่
ไม่เขาเซตไว้ผิด
หกมาตลอดเลยนะ
มีดมันไม่พอไง
ไม่คือคือยังไงวะหมายถึงว่าเขาเปลี่ยนเป็นไม้สิบหรอ
ไม่ใช่พี่
ห้องอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลือกไม้สิบพี่
มันบั๊กมั้งพี่เอ้ยเขา
แล้วมีดมันมีแค่สิบเล่มเหมือนกันซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้เลือกมีดอ่ะมันหยิบมีดออกมาไม่ได้
อ๋อก็เดี๋ยวค่อยไปแจ้งเขาเราก็เอาเอาแต่อาวุธเราก็เลือกเอาเองได้ดิถูกต้องไหม
แบนแมป
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย map อื่นดูเนาะ
ไม่เอาธนาคารไม่เอาธนาคาร
ไม่เอาแลบกับศพไม่เอาแลบกับศพ
อยากเล่นสนามบินเลยทราย
โอ้แต่ map ใหม่เราต้องเล่นนะเนี่ยไอ map พวกข้างล่างเนี่ยตึกลุงโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ย
แซนดี้ชอพี่แซนดี้ชอ
โอ้แต่ถ้าเรือล่างเราไม่น่าเอาเลยปะ
ตึกลึงอะตึกลึง
ฮะคืออะไรครับ
ไม่ไม่ปล่อยหลุดไปก่อนปล่อยหลุดไปก่อนจะได้รู้
ถ้าเรือล่างนี่คุ้นๆนะ
โอ้แต่ไอ้เหี้ยแหลบกาศพนี่คือไม่เอาเลยนะคือไม่เล่นเลยนะบอกบอกไว้ก็เลยนะว่าไม่ไม่เอาเลยนะอันเนี้ยไม่แข่งอ่ะ
ตึกลึงอะตึกลึงอะ
ตึกลึงอะตึกลึง
เอาโต้แบนไปเลยหนึ่งอันเอากูแบนอีกแล้วเนี่ยอ๋อแบนคนละสี่
แล้วก็สุ่มเหรอ
แบนเยอะจัง
ใช่แล้วก็สุ่ม
ใช่
ใช่แล้วก็สุ่ม
ที่เหลือมา
สุ่มเล่นแบบเดียว
แต่ผมคิดว่าน่าจะได้นี่นะ
เออเนี่ยต้องไวเว้ยเนี่ยต้องจำเลยเว้ยต้องแบบ
map เดียวพี่ map เดียวแบบเมื่อกี้จบจบคู่หนึ่ง
เมื่อกี้คือแพ้แล้วเหรอ
ใช่
เมื่อกี้ชนะนะ
ชนะ
map บ่ชนะเป็น map พอเมื่อกี้ map หนึ่งวะ
ใช่
เออใช่ map หนึ่ง map
นี่แบนต่อ
แค่นั้นแหละแล้วก็จบแล้วคู่หนึ่ง
แบบพี่เซิร์ฟใช่ปะ
เอาชุบออไว้ได้ไหม
แล้วเขาเล่นสี่สี่รอบ
เอ้ยปืนปล่อยปืนหลุดป่ะปล่อยปืนหลุดนะ
เออปล่อยปล่อย
ชุบเพื่อนไอชุบเพื่อนเร็วออกไปเฮีย
เอาเหี้ยเขาไม่ปล่อย
เลย
เพื่อนเหลือฮิวอะพี่
น่าจะฮิวออพี่
เมื่อกดใช้แล้วทำให้ศัตรู
อันซ้ายล่างอะชุบอ
อันนี้นี่อะไรเนี่ย
อ๋อไอไอที่พี่เซฟแบนอ่ะคือชุบเพื่อนไว้
เอามาเมาส์ชี้ได้นี่ป่ะ
อ๋ออันนี้ไงไอไอไอเกาะเต็มอ่ะอ๋อมันหลุดไอเหี้ยยาเนี่ยยามันคือยาทำให้เลือดเต็มเว้ย
แบนระยะ
กูจะอยากได้ยาวนะหน่อยยาวแม่งโกงอยู่แล้ว
แบนแบนเห็นเพื่อนด้วยแบนเห็นเพื่อน
ไอไอรูปตา Wi-Fi อะพี่
กูจะลองนอนตายแล้ว
ตา Wi-Fi มันคือมันคือ อี พี หมอกพี่
แอนสามมาคือปิด ยู ไอ
หลุดอันนี้หลุดไปแล้ว
ไม้แตกนี่คืออะไร
เมื่อกดใช้แล้วคือ
เมื่อกดใช้แล้ว
สามารถมองเห็น
อันนี้กดใช้แล้วฝั่งนู้นไม่เห็นหลอดเลือด
ไม่แป๊บนึงนะพี่งงว่ะของฝั่งนู้นกับของฝั่งเราคือของเหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกัน
อ๋อ
พี่ผมเข้าใจแล้ว
ไอไอไอไม่พี่
แม่งของเหมือนกัน
เฮ้ยไหนชุบอวะเว้ย
เลย
ขอขอขอยาวิ่งไวนะ
ลูกไม้แตกอะถ้ามันเอามา
แรงขี่มา
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เกาะเต็มบ้านเนี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมีแล้วขึ้นรีไว
เอ้ยอันนี้โซแท็กโซแท็กเห็นเห็นในนี่เห็นเห็นเพื่อนว่าเพื่อนตายไหน
นี่คือชุดสิบคน
นาโนดาเมจว่ะดาเมจนาโนนี่อะไรวะ
คือต้องให้หลังบ้าน
นี่อะไรอ่ะ
ที่ใช้เป็น
นี่อะไรอ่ะ
เป็นน้ำบาย
ห้ามใช้ไม้เนี่ยอันเนี้ย
ไม้มัน
ไม่หายหกอันอะมาหายหกอันอะ
ทีนึงเลยนะ
เจ็บพี่
เอาดิเปิดดิรอ
ไม่เปิดเปิดเลยนะ
แล้วต่อยเหรอ
เปิดเลยนะเปิดเลยหายเลยนะ
ไอ้วิ่งก่อนวิ่งชนก่อนแล้วก็ใช้วิ่งชนก่อนวิ่งชนก่อน
ผมรออยู่ผมรอเปิดให้
ระบายเลยหกสิบวิเลยนะ
เหี้ยไม้กูอยากหักนะไอ้สัตว์
รอเปิดให้ผมรอเปิดให้
แล้วของมันก็มีอ่ะดิ
เฮ้ยโซแท็กเปิดใช้แล้วป่ะทุกคน
มันจะได้
ให้เปิดโซแท็กเลยปะ
โอ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
เปิดยัง
อ้าวเฮียไม้กู
ไม้ไม้ไม้
วินเทอร์เฟลอะ
สวยแล้วกูสวยแล้ว
เปิดโซแท็กกันนะเพื่อนกูเปิดโซแท็กนะเราตายตรงไหนมึงดูด้วยนะเพื่อน
วินเทอร์เฟลวินเทอร์เฟล
กดใหม่
เฮียวินเทอร์เฟลชุดหลักไอ้สัตว์
ใหม่แฮนไอ้สัตว์
โอ้ยนมเฮ้ยเพื่อนตายตรงไหนมึงดูด้วยดิกูเปิดโซแท็กแล้วเพื่อน
วินเทอร์เฟลชุดหลักไอ้สัตว์
แล้วโดนปิดไม้เหรอวะ
มึงดูเส้นแดงมึงดูเส้นแดงเพื่อนดิมึงดูเส้นแดงเพื่อนอ่ะ
เพื่อนเราไป
วินเดอร์เฟลชุดหลักไอ้สั
สวยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยมีเส้นแดงขึ้นอยู่
เหี้ยเว้ย
ชุบหมูนี่ว่ะ
พี่พี่จุ่มศพเหรอพี่ชุบหมูดิ
เขาเขาไม่ปั๊มเกาะกันเหรอวะ
ทำอะไรพี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
เฮ้ยพี่ตัวเด้อ
คืออะไรอ่ะพี่
เฟล
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเปิดแกมมาดิ
วินเดอร์เฟลชุดหลักไอ้สัตว์
คุยเลย
ตายไอ้เหี้ยโอ้
มาดิ
เฟลอะตอนเนี้ย
กูเตะให้ไอ้บ้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเท่ากันนะคนเท่ากันนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่ไม้มันจะหายวะ
หมูจุ๊บหมีไม่ใกล้เลย
สวย
ใกล้แล้วมั้ง
ขัดให้พี่เธอขัดให้
เยอะเลยเนี่ย
ไม้จะมาแล้ว ไม้มาแล้วไม้มาไม้มา
หลังเลยพี่ชุบหมู
ไอ้กูมายังวะ
ต่อยให้อยู่สุวัสดิ์
โอเคพี่สวยสวย
ต่อย
กูมาแล้วไม้กูมาแล้ว
สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
กูมาแล้ว
ไม้มาแล้วไม้มาแล้ว
เฮ้ยมันมึงกลับมากันบ้านดิมันทะลุบ้านเราเพื่อน
ช่วยด้วยดิพี่
บ้านเราลืมมึงกลับมากันบ้านได้ดิ
ไอ้ช่วยผมดังไฟหน่อย
อยู่บ้านเนี่ย
เฮ้ยมันมามันมามันมา
เฮ้ยดึงไม่ติดวะไอ้แป๊บนึงไอ้บ้ามึงกันดิกูอยากรู้ว่ามันคืออะไร
ว้าว โคตร เหี้ยเลย ไม่ใช่เหี้ยของคิดไม่
อ่ะพี่ลองลองใส่เลย
ใช้ยังไอ้ไอ้เนิร์ดมิราเคิลอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้มันใช้แล้วมันโดนโดนแขน
พี่เอง
เอาเหรอเฮ้ยมันเพื่อนเปล่าพี่เนิร์ดที่พี่สุ่มชุบสิบคนเว้ย
เออมันฮิวทำมันฮิวมั้ง
ยังไม่ตายตาย
เอาเหรอไม่มิราเคิลรีไวท์มันคือการชุบนะ
ฮัลโหลพี่ปั๊มเกาะกันมา
ต้องลองใหม่เอาเนี่ยไอ้เหี้ยกูขึ้นเป็น
อ้าวแม่งตายเลย
ลองแม่งเลย
เลดี้
กูลองแม่ง
เฮ้ยทำไมเสียงหัวใจเต้นวะเป็นอะไรวะ
หัวใจเต้นแรงว่ะ
ใช่ใช่ตื่นเต้นตื่นเต้น
กูใส่นี่แหละมัน
แชมป์
ฮัลโหลพี่ปั๊มเกาะกันป่ะน่ะ
และยาขวดแดงๆคือเหี้ย
ปั๊มปั๊มนะให้ปืน
ปั๊มขึ้นเต็มหลอดเหรอ
เนี่ยมึงอย่าหยิบไอ้
ไม้ปิดไม้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี้แป๊บนึงเราดูก่อนเว้ยเราดูก่อนเราดูก่อน
ปิดไม้ไม่อย่างเกียน
เราจำ
ไม่พี่ที่ผมจำได้มีปิดไม้
อ๋อไอ้นี่ไอ้กลัวเหรอ
เอาปิดไม้เอาปิดไม้ปิดไม้ก็ส้นตีน
ไม่ถ้าปิดไม้ฝั่งตรงข้ามก็ได้เหมือนกันนะเว้ย
ไอ้ยกูขอหยิบโซแท็กนะเพื่อน กูขอขอจับขอจับตายนะ
เราต้องรอจังหวะทำใช้เลยเว้ย
เดี๋ยวเพิ่ง
ใช่ใช่
ขอขอแบบขอขอจับยาวเลยนะ
นี่คืออะไรเนี่ย nano damage อ๋อนี่ damage สองสองเท่าเฮ้ยเดี๋ยวกูถือเอง damage สองเท่าอ่ะ
มีลาเคิลรีไวอันนี้ชุบหมูวะ
ได้มี miracle revive คือการชุบหมู
สนับก็รวยเลยดิพี่
บัตรซิลบัตรซิลคืออะไร
น่าจะเป็น
เลือดไหล
เลือดไหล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 เฮ้ยต้องกดพร้อมกันนะบัตรซิลกับ damage
อะไรพัดอะไรนะ
มาเปล่าพี่ผมบอกบาทัน
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟเดี๋ยวซัดให้เลยนะ
แล้วเราต้องวิ่งเข้าไปเลยนะ
เอาแดกยาววิ่งให้แดกยาววิ่งให้
มิราเคิลรีไว้มันจะชุบแค่สิบคนนะพี่
ไหนๆก็ไม่ค่อยไหนๆอันนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะ
ฆ่ากันที่บ้านหน่อยดิกูอยากอยู่
มิราเคิลรีไว้มันจะสุ่มเกิดแค่สิบคนนะ
มันสุ่มเลยไอ้เนิร์ดมันไม่ต้อง
มากูเปิดเลย
ไปแล้วแดกยาววิ่ง
ไปมึงไปเลยมึงไปเลยกูเปิดให้
มันช็อตมันช็อต
กูเปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
ไอ้ไม้หายไม้หายหายแล้วไม้หายแล้ว
เหี้ย
มาดิมาดิ
โอ้ยเอาไม้มันไม่หายวะ
มาดิ
กูตาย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 เพื่อนโซแท็กขึ้นเพื่อนหาหน่อยหาหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มาธรรมชาติไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราติดผิดนะติดผิดนะ
อุ้มไม่ได้
ติดพิษนะเพื่อนติดพิษนะปั๊มยาแล้วนะ
แรงนะสนับมันกดคู
สวยนี่ไงสนับธรรมชาติอ้าวพี่จุ๊บ
ไอ้เหี้ยโดนยิง
กันบ้านดีที่ตกไปดีที่ผ่านตกกันคิวเลยเนี่ย
อย่าวิ่ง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 ลั่นจัดอย่าวิ่งลั่นจัด
บอยพีเตอร์เฟลเยี่ยมาดิ
เฮ้ยกูตายทำไมมันแรงจังวะ
เออแล้วเมย์กู
จุ๊บช่วยด้วยจุ๊บ
แม่งปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยแรงเลยเหี้ย
มันตีกันเองตาย
ไอ้เหี้ยกูบอกตรงนะ
มองจุดแดงมองจุดแดงมองจุดแดง
ยืนให้ยืนให้
ถ้าเป็นหมอกเนี่ย
ยิงพี่
สวยสวยเนี่ยแหละหมัดธรรมชาติกู
เฮ้ยมันทะลุบ้านเรานะทะลุบ้านเราสองตัวทะลุบ้านเราสองตัวเพื่อน
วุ่นวาย
มาบูทมาบูทมาบูทบูทหน่อย
ชุบแล้วชุบแล้วนะชุบแล้ว
บูหน่อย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 จัดเลยมาโค
บูทหน่อยบูทหน่อย
จัดเลย
มีบูทหน่อย
มาโคป่าวะไอ้เหี้ยใช่ป่าวะ
เป๋เป๋ไอ้นี่ไม่ได้สวน
รัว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 
คือเราชุบเหรอ
พี่
ไม้มาไม้มา
ไม้ใช้ได้แล้วไม้ใช้ได้แล้ว
ไป
แว่นมาดิ
เว้ยไอ้เหี้ยแบบนี้ไม้อาจจะไม่มอสคิวป่ะวะแต่โดนปลด
รออะไรอ่ะพี่
ยับ
แต่ฝั่งนู้นเขาบอกว่าขอซ้อมเหมือนเดิมได้ไหมครับ
เอาเหมือนเดิมดีกว่าเหมือนเดิมดีกว่า
มันยังบักบักอยู่เขาบอก
ไม่บักนะ
ไม่บ้า
ไม่บักนะ
ไม่
ไปถึงว่าไม้อาวุธ
ตาย
เออบักแค่อาวุธเว้ยบักแค่อาวุธ
ตาย
จริงอ่ะ
ตาย
พี่
พี่ว่าซ้อมแบบนี้ได้อะไรกว่าเยอะเลยนะถ้ามึงไปซ้อมทีมไฟอะมันไม่ค่อยได้อะไรเว้ยเพราะมันมีอะไรแบบนี้อะ
ฝั่งนู้นว่าขอว่าไงเดี๋ยวผมจะได้ตอบครับ
สุวัสดิ์สุวัสดิ์
เขาแข่งปะเขาได้แข่งปะ
สุวัสดิ์
เขาไม่ได้แข่งเลย
โอเคพี่ชายพี่มองไม่เห็นนะ
ไอ้นี่
ไอ้เดิมไว้
เออ
พี่
ไม้มา
ใช่เหี้ยสำคัญจัดเลยเนี่ย
เฮ้ยดึงหน่อยดึงหน่อยไม้มา
วันนี้อ่ะไม่ได้เลย
มันใหม่พร้อมกันอ่ะ
อุ้ย
เพราะว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยซ้อมปกติไม่ได้ไม่น่าได้อะไรแน่นอนอ่ะ
ตายกูตาย
ถ้าของแบบขนาด
มาแล้วเนี่ยพี่
เฮ้ยมันรีไวท์พี่
เฮ้ย
ยังไงนี่
เนี่ยเสียงกูตัดเลย
เออ
ใช่
เดี๋ยวเราไม่เอางี้เดี๋ยวเราลองฆ่ากันดิแล้วเราเราลองกดใช้ดิ
ผมเห็นคนเราสิบห้าใช่ไหมผมก็เลยกดใช้มันไม่ขึ้นสักคนเลย
มัน มันมีจังหวะที่พี่ต้องจำว่าใครเป็นคนกดมันมันฆ่า
เออ
ไม้หมด
ตอนแรก
มีมันหมด
มันจะเป็นตัวแข็งแล้วแบบว่ายืนยืนแบบว่า
เออรู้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 
ไอ้วงกลมๆเขียวๆรอบตัวคืออะไร
ฆ่าตัวกด
เอ้ยเย็ดเหี้ยคนตั้งเยอะไอ้สัตว์ต่อยกู
แต่จริงมันก็ไม่ควรเอาไอเทมไปคนคนคนเดียวนะกูบอกให้
ใช่
เพราะเพราะไอเทมตัวเดียวตายแล้วจบเลย
ต้องกระจายคนอ่ะ
อ๋อ
คือว่ามันมีระยะไอ้เนิร์ดเดี๋ยวเราลองฆ่ากันก่อนนะสิบคนเดี๋ยวอีโวกันเองก่อนแล้วก็เดี๋ยว
ไม่แต่มันชนะแล้วดิเราเนี่ย
ปล่อยปล่อย
ใหม่อีกแล้ว
แม่ใช้ไปแล้วหรือเปล่าใช้ไปแล้ว
ใช่ไปแล้ว
เกลียดที่ว่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับขอขออีกเกมครับ
แชมป์กูแชมป์
มี
ทีมซ้อมปะล่ะเวลาเนี่ย
เออน่าจะมีนะผมว่ามันก็ยังไม่ดึกอ่ะ
มีเป็นทีมไหมเนี่ย
อยู่นะครับ
บ้านผมจอกแล้วป่ะ
มา
มวยกูบอกเลยนะ ถ้าถ้าใครไม่ซ้อมนี่คือเละแน่นอนเว้ย
อันนี้คือจบหนึ่งแมตช์แล้วเหรอพี่
เออเลยไม่รู้ item อ่ะพี่เออเลย
แน่นอนใช่
เฮ้ยสุพัฒน์อีกแล้วเว้ย
เฮ้ย
ฮะ
เอ้ยพี่เซิร์มมดคิวอ่ะ
เฮ้ย
กระทับด้วยแปดอ่ะ
แม่งกูฆ่าไปตัวเดียวต่อย
พี่ปักต่อย
ไอ้หยงชุนตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ
เออ
เออทำไมไม้ไม่ติดวะ
กูฆ่าเยอะไปง่ายอ่ะ
item ก็เหมือนกันทั้งคู่อ่ะ
เหมือนพี่เหมือน
เพราะว่าเรื่องกักศพเราต้องเราต้องรู้กันเองได้แล้วอะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
แบ่งใจไปเชียร์เซริวแล้วเว้ยเซริว
มันกดพูดในเกมกดตัวอะไรอ่ะ
กด N พี่กด N
กดพูดปกติเลยพี่
ไม่แต่เอาจริงๆไอ้เหี้ยถ้าซ้อมแบบนี้คือต้องซ้อมแบบว่านัดนานๆหน่อยนะ เพราะว่าเหี้ยแค่ดาบก็หมดเวลาเนี่ย
เอาเขาไปไหนอ่ะ
ไม่เล่นมั้งแบบเนี้ย
ไม่เล่นแล้วอะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
น่าจะไปแล้วอะ
เลยว่ะ
ลองโพสหาไหมพี่
หนีผีเข้าต้มมัดโลบอกคืออะไรวะ
เราลองโพสหาไหมพี่เอาก่อนไหม
ไม่อันนี้คือเรานัดเขาไว้ไม่เหรอเนี่ย
เหมือนเขาน่าจะอยากซ้อมแบบ
บอกว่าไปเล่นอีกแบบน้องมันบั๊ก
เดิม แต่ว่าเราจะซ้อมแบบนี้ไงก็เดี๋ยวบอกเขาไม่ได้
ไอเวทเจอไหนพี่
พอก็ได้
ไม่แต่เราจะมีทีมให้ซ้อมเหรอเอ้ยเราเรากดสิบสิบได้ปะวะ เข้าไปดูของได้ปะ
เออลอง
ได้นะ
ลองดูไหม
เอ้ยมัน
นะ